Okay, let's go.
สวัสดีครับผมพิเชษฐ์ชัยชนะครับตอนนี้ผมก็อยู่กับรถนะฮะน้องง่วง Lumin นะครับสีเทาภายในส้ม วันที่ผมจะเตรียมส่งมอบนะครับก็จะเป็นส่งมอบวันที่ 2 แต่พอดีผมน่าจะไม่ได้อยู่กรุงเทพนะครับเพราะว่าต้องไปส่งรถอีกคันหนึ่งที่ภูเก็ตนะครับก็จะแต่งรอลูกค้าก่อนนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูด้านในนะครับว่าคันนี้แต่งอะไรบ้างนะครับเด่นๆเลยก็จะมีเรื่องของฟิล์มครับตัวนี้เป็นฟิล์มของโซลาร์การ์ดครับเป็น Black Phantom นะครับตัว 60% รอบคันนะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านในนะครับว่านอกจากฟิล์มแล้วมีอะไรบ้างนะครับที่ให้ลูกค้าไปนะครับนี่ด้านในนะครับเราไปดูด้านในกันนะครับนี่ดูด้านนอกแล้วนะครับเรียบร้อย ด้านในนะครับก็จะมี ที่ครับเพิ่มไม่ไปมีพรมนะครับมีพรม 6D ให้นะครับตัวนี้เป็นพรมกระดุมนะครับ ตัวนี้ ด้านในครับตอนนี้ติดฟิล์มเรียบร้อยนะครับเช็คความเรียบร้อยให้กับลูกค้า นะครับ แล้วก็อุปกรณ์นะครับที่ ให้ลูกค้าไปด้วยนะครับก็จะมีตัวชาร์จฉุกเฉินนะครับอันนี้ผมเบิกไปให้แล้วนะครับมีชาร์จฉุกเฉินนะครับ ก็เชิญชวนลูกค้านะครับถ้าลูกค้าท่านใดนะครับสนใจรถ Lumin นะครับอยากมาทดลองขับนะครับก็ไปเข้ามาทดลองขับที่โชว์รูม Deepal Galax สาขาวงแหวนกาญจนาได้นะครับ รถของเราก็มีทั้งหมด5สีนะครับ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในสีที่หายากสีหนึ่งนะครับอันนี้เป็นสีเทาภายในส้มนะครับ แล้วก็สีที่รองลงมานะครับ ที่ได้รับความนิยมนะครับก็มีสีเขียวครับแล้วก็สีเหลือง สีชมพูนะครับแล้วก็สีขาวนะครับ ครับผม ก็ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ อยากเข้ามาสัมผัสรถจริงนะครับเข้ามาดูรถจริงนะครับก็เข้ามาดูที่ได้ที่โชว์รูมนะครับ Deepal Galax สาขาวงแหวนกาญจนานะครับ